Hola, sean todos bienvenidos a este nuevo video del canal. Y es que hoy tenemos un 2x1, ya que Gulf tuvo un evento por San Valentín donde nos contó un poco de cómo fue la despedida de TharnType The Series y si podría haber una tercera temporada. Y por otro lado también nos reveló cosas sobre San Valentín y a quien le quisiera regalar algunas cosillas. También tenemos a Mew, que en su evento de Garnier estuvo de invitado y le dieron una gran sorpresa en conmemoración a su cumpleaños que ya está próximo. Así que déjenme saber cuál fue su momento favorito y no olviden suscribirse al canal si no lo han hecho y compartir el video para que esta gran familia siga creciendo. Y déjale manito arriba si te ha gustado y si en algún momento te salta algún anuncio no olvides reproducirlo, ya que es una forma que también ayudas al canal. Y sin más, chicos, comenzamos.
ไม่อยากให้พลาดกันเลยนะฮะ เชื่อว่าไม่อยากแค่เห็นค้างมาอยู่ที่หน้าแบบนานๆ กล้องครับรอตัดกว้างเลยนะครับ เพราะมาเจอกับ boyfriend แห่งชาติกันเลยนะฮะ GulfKanawut และน้องก้านนพเก้า สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ว้าว สดชื่นกระดิกระดามากเลยนะฮะ บอกเลยทีมงานเบื้องหลังกระดีกระดากันมากๆเลยตอนนี้ เอ้าทักทายทุกคนกันหน่อยแล้ว
ครับก็กล้องไหนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมGulfKanawutนะครับผม
GulfKanawut เอาเฮ้ กรี๊ดสลบกันอยู่ทางบ้านกันเลยนะฮะ 5,000 กว่าคนตอนนี้อ่ะคนต่อไป
ครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับก้าวนพเก้านะครับ
เย้ นี่แหละฮะกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะฮะที่จะมามอบรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับทุกคนวัน Valentine's Day นะฮะขอบคุณดอยคำมากๆกับไลฟ์แรกนี้นะเป็นยังไงบ้างสองคนนี้สบายดีนะครับ
สบายดีนะครับ
ดีใจที่ได้เจอกันวันวาเลนไทน์แบบนี้ โอ้โห
ฮะใช่ฮะ
สังเกตจากใกล้ๆนี่มีรูปหัวใจด้วย
พี่เขาติดมาให้ครับ
มีแบบตามคอนเซปต์วาเลนไทน์เลย ตามคอนเซปต์วาเลนไทน์เลยฮะสีแดงสีชมพูกันนะฮะ เยี่ยมเลยเห็นไหมเห็นไหมแค่มา reflect เล็กน้อยสวยงาม <laughs> โอเค อัปเดตผลงานกันหน่อยช่วงนี้ ผลงานอะไรบ้างที่เพิ่งจบไปที่มีอยู่ตอนนี้เป็นไงบ้างครับแต่ละคน
เอาใครใครก่อน
ผมก่อนใช่ไหม
ใครก่อนดี
ดีฮะ
<laughs> จะต้องเป่ายิงฉุบกันทุกรอบไหม <laughs> อ่ะกัฟก่อนก็ได้ครับกัฟ
ของผมนะครับก็เป็น TharnType The Series ซีซั่น2ครับ เพิ่งจะ จบไปเมื่อวาน
จบเมื่อวานเลย
อ้าว
เพราะว่าเมื่อวานเป็น EP พิเศษที่แบบจบบริบูรณ์จริง ๆ
โอ้โห
ใช่ครับ
จบบริบูรณ์ของซีซั่น2ไง
ใช่ครับผม
ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวอาจจะมี3มา
สามไม่แน่ครับ ไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้
<laughs> รอดูแหม feedback ขนาดนี้นะแบบว่า
ครับผม
ครับ
น่าจะมีมาแน่นอนนะครับฮะ
ครับของผมนะครับก็ซีรีส์นับสิบจะจูบนะครับ Lovely Writer นะครับทางช่อง3 33นะครับแล้วก็ VTV นะครับก็เร็วๆนี้นะครับ
รอติดตาม
รอติดตามครับภายในเดือนนี้แหละครับ
เร็วๆว้าถามหน่อยในช่วงที่ผ่านมานี่เพิ่งเจอน้องก้าวครั้งแรกเลยด้วยงั้นต้องถามไถ่กันหน่อยช่วงโควิดแน่นอน
ครับ อืม
ก็กระทบกับทุกคนรวมถึงเรากันเองเลยแล้วมีวิธีรับมือกับมันยังไงตั้งรับยังไงดูแลตัวเงดูแลครอบครัวยังไงบ้างครับ
ใช่ฮะ อย่างผมเนี่ยผมทำงานทางด้านการแสดงนะผมก็จะเจอแบบว่าคนเยอะกว่าคนอื่นนิดนึงก็
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราก็จะมีวิธีดูแลตัวเองแบบเป็นพิเศษนิดนึงก็
ครับ
หมั่นล้างมือ
อืม
พกเจลแอลกอฮอล์แล้วก็แบบว่าคอยแบบ
อืม
ช่วยดูแลคนรอบตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เนอะ ดีครับครับ
ครับก็คล้ายๆกันกับพี่ก้าวครับเพราะว่า
อืม
ด้วยความที่เราทำงานในตรงเนี้ยเราต้องเจอคนค่อนข้างเยอะเจอหลายๆคนมากหน้าหลายตาเราก็ไม่รู้ว่ามีใครไปที่ไหนอะไรมาบ้างหรือเปล่าอาจจะ
อือหือ อืม อืม ใช่
รับเชื้อมาหรืออะไรอย่างนี้เราก็ต้องป้องกันตัวเองดีที่สุดครับ
ครับ เยี่ยมมากที่ผมเห็นเบื้องหลังเตรียมไว้แล้ว
อ่า
เตรียมไว้แล้วครับ
เดี๋ยวเราทยอยบอก
เตรียมไว้แล้วฮะ
เรียบร้อยครับ
เยี่ยมมากนะครับอ่ะงั้นแน่นอนวาเลนไทน์มีการบอกรักคนที่เรารักคนที่เราคิดถึงกันแล้วหรือยังสองคนนี้น้องก้าวครับ
ของผมก็มีแล้วฮะก็เป็นครอบครัวผมพ่อแม่ผมฮะ
อ่า อ่าฮะ
ก็เป็นผู้ใหญ่ของผมเองอะไรเงี้ยฮะก็ผู้ใหญ่ทุกคนที่คอยให้โอกาสผมสนับสนุนผมอ่ะ
โอเค อ๋อมากเยี่ยมมากน้องกัฟล่ะครับ
ของผมยังครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังเหรอนี่เราแย่งเวลาจากคนรักคุณไปหรือเปล่า
ใช่ครับ อ๋อไม่ครับไม่ก็เดี๋ยวหลังจากทำงานเสร็จ
อ่า
เดี๋ยวค่อยไปใช้เวลากับครอบครัว
อ่า
กับครอบครัว
อะไรอย่างนี้ใช่ครับผม
โอเคนะปกติแสดงความรักยังไงกับครอบครัวกันบ้าง สองสองคนนี้
ส่วนใหญ่ผมก็จะ ซื้อของไปฝากครับเล็กๆน้อยๆแทนคำขอบคุณแทนใจอะไรเงี้ยฮะใช่
อืม ดีมากดีมากอ่าฮะน้องกัฟล่ะ
ของผมจะเป็นการหอมแก้ม
อ่
อืม
หอมแก้มก่อนออกจากบ้านสมมุติเวลาถ้าเกิดสมมติผมมาทำงานเงี้ยแล้วคุณแม่ผมไม่ได้ตามมาหรืออะไรเงี้ยเขาจะแบบเออมีหอมแก้มให้กำลังใจก่อนออกจากบ้านอะไร
า อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ น่ารักมากครับคุณภาพอยู่ตรงหน้าตรงนี้เลยอยากจะถามน้องๆสองคนครับว่าถ้าให้เลือกผลิตภัณฑ์เพื่อมอบแทนความรู้สึกหนึ่งอย่าง จะมอบอะไรเอากราฟก่อนก็ได้
งั้นผมเอาเป็นสตรอเบอรี่สดละกันครับ
สตรอเบอรี่สดเนอะโอ้โหตรงหน้านี้เลย
อืม ดูจากลูกครับ
ดูอยากให้
แน่นมาก
ใช่อยากให้กล้องซูมเข้ามา
เป็นไงอย่างเงี้ย
จ้า beauty blogger นะ <laughs> ชอบมาก
ดูความแน่นความใหญ่ครับ
ใช่
เต็มปากเต็มคำแน่นอนใช่สดมาก
สดด้วย
นั่นเย็นน้องก้าวกันบ้างจะเลือกอะไรฮะ
ของผม เลือกเป็นตัวนี้เลยครับ
กระดิ่งครับ
กลีบกุหลาบเอาไม่ใช่
<laughs>
แยมกลีบกุหลาบนะฮะ
อ๋อโอเค
เออ
อันนี้พี่อันนี้ของพี่อยู่แล้ว
<laughs>
นี่นะครับ
ขนมปังครับผม
อ่าฮะ
แน่ๆเลยแล้วก็มีครีมชีสครับผม
ชอบความแน่ๆเลยแน่เลยฮะแน่เลยครีมชีส
ครับแล้วก็มีที่ขาดไม่ได้ครับ
ครับผม
นั่นก็คือแยมสตรอเบอรี่ทาขนมปังของดอยคำนั่นเอง
นี่
แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่สด
โอเค โอเคที่เมื่อกี้เราเลือกไว้ใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับ
เยี่ยมแล้วเดี๋ยวเราจะมาประกอบร่างให้ได้ดูกันว่าเยอะขนาดไหนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ถ้าสมมุติว่าอันนี้เป็นของกัฟ
ครับผม
กัฟจะทาประมาณไหน
เอ้ย ดีมากก้าวทวนเข็มนาฬิกาหรือตามเข็มนาฬิกาฮะ
ผมก็ลืมแล้วเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วมันทำยังไง แต่ผมใช้ความรู้สึกผมทำว่า
Feeling
ถ้าทำออกมาแบบนี้มันจะต้องอร่อยแน่นอน
โอเคโอเคแฮมแคม
นี่มีนมแอลมอนด์ด้วยผมอยากลองครับ
ใช่ นี่นะฮะจะมีน้ำสตรอเบอรี่แล้วก็เป็นน้ำสตรอเบอรี่สกัดนมแอลมอนด์นะฮะ
ใช่ครับผม
ครับ
เพิ่มความสดชื่นเนอะ นี่แหละครับอ่ะระหว่างนี้แบมย้ำให้ฟังไปพลางๆนะฮะชุดที่2นี้กับชุดน้ำผักผลไม้สกัดเย็น12ขวดด้วยกันนะ
อร่อยอร่อย
น้ำทงเทงฝรั่งสกัดเย็นครับน้ำส้มสกัดเย็นน้ำผลไม้สกัดเย็นนะฮะมีบัดดลสรานรมไวยงามครับแล้วก็น้ำฝรั่งชมพูสกัดเย็นน้ำมัลเบอรี่ด้วยนะฮะแล้วก็ตามฤดูกาลจะมีน้ำ
เห็นไหมพี่บอกแล้ว
ชอบไหมชอบไหมน้องๆ
ชอบ
ชอบครับ
ถือว่าเป็นดีลที่ดีไหม
ดีมากแล้วก็คุ้มอีกด้วยฮะ
ดีมากเลยเนอะ
ใช่ครับ
ถูกต้องเลยจริงๆนะฮะงั้นอยากให้น้องกราฟกับน้องก้าว สมมุติถ้าต้องมอบให้กับคนพิเศษ
อ่า
เลือกให้กับใครดี
นี่เลย อย่างของผมเนี่ย เทศกาลแห่งความรักเนี่ยผมก็จะนำไปมอบให้ทั้งผู้ใหญ่ทั้งครอบครัวของผมเองนะครับก็จะเป็นแต่ละเซตเราก็จะเอาไปแบบว่ามอบแทนใจของเราแทนคำขอบคุณของเรานะฮะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากนะฮะ
ครับ ส่วนของผม
ครับ
ผมเอาเป็น ชุดแรกนี้ละกันครับผมเอาไปให้พี่สาวของผม
อืม
เพราะว่าพี่สาวผมก็เป็นแฟนของดอยคำอยู่แล้วก็จะรับประทานทั้งพวกมะเขือเทศอะไรพวกนี้เป็นประจำอยู่แล้วของดอยคำก็เลยอยากลองเอาสตรอเบอรี่ไปให้แกลองชิมดูเพราะว่ามีพวกอะไรนะเขาเรียก
อ่าฮะ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก
แยมกลีบ
ใช่
ใช่
กุหลาบอยากให้เขาลองได้ชิมดูครับ
ใช่ แล้วหอมมากเมื่อกี้เราชิม
หอมมาก
หอมมาก
กันแล้วหอมมากจริงๆนะเอามา
หอมมาก
Hey, espera, aún no hemos llegado al final del video, pero no olvides suscribirte al canal si no lo has hecho y activar la campanita para que te lleguen todas las notificaciones de los videos nuevos que subimos todos los días al canal. Continuamos.
นะครับเห็นไหมครับ MG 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 ตะกี้ สวยมากครับคุณตะกี้ชอบ
Y bueno, muchachos, nos vemos en el siguiente video. No olviden suscribirse al canal si no lo han hecho y compartirlo para que esta gran familia siga creciendo. Nos vemos en el siguiente video. Chao, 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 chao.